อะค่ะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มนาฬิกานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดมาในหน้าที่ หน้าที่หกสิบ เท่าไหร่เนี่ยนะคะ หน้าที่หก สิบสามนะคะ ซึ่งคุณครูสั่งให้นักเรียนทำแล้วแหละนะคะ แต่ว่าคุณครูจะมาพานักเรียนเฉลยนะคะ ตรวจสอบ ความเข้าใจนะคะ ว่านักเรียนทำถูกหรือถูกไหม เพราะว่าครูให้นักเรียนบางคนส่ง <coughs> ถ่ายรูปส่งคำตอบมาให้ดูนะคะ บางคนทำผิดนะคะ อ่ะ เราจะมาดูกันว่าไอ้คำทำไอ้การทำให้มันถูกเนี่ยทำยังไงนะคะ อ่ะ มาดูกัน ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจอีกครั้งนะคะ สองสามข้อ อ่ะ การหารเขามีตารางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องนำตัวเลขอ่ะใส่ลงไปในตารางนะคะ แล้วก็ทำการหารโดยที่ทำการหารนั้นเราต้องนำตัวที่หารนะคะ ไปคูณกับหนึ่งไล่ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ หกพันสี่ร้อยเก้า หารอยู่กับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ตัวที่จะอยู่ข้างในตัวหารก็คือตัวนี้นะคะ อ่ะ มาเขียนเลยเขียนจากด้านหลังไปนะ อย่างที่บอกถ้านักเรียนเขียนจากด้านหน้ามา จะไม่พอดี นะคะ จะไม่พอดี โอเค ตั้งหารเลยนะคะ โอ้โห หารไม่ตรง นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นดีๆนะ อ่า ทำเป็นหารยาวนะคะ ส่วนตัวที่นำมาหารที่จะไปอยู่ข้างหน้าก็คือตัวนี้ ตัวเล็กนะคะ สี่ร้อย เก้าสิบสาม นั่นเอง อ่ะ นักเรียนนำเศษกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ เอา สี่ร้อยเก้าสิบสาม คูณหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ สี่ร้อยเก้าสิบสาม คูณหนึ่ง ได้ สี่ร้อย เก้าสิบสาม สี่ร้อยเก้าสิบสาม คูณสอง ได้เท่าไหร่คะ สาม สอง เป็นหก เก้า สอง สิบแปด ทดหนึ่ง สี่ สอง เป็นแปด เป็นเก้า อ่ะ มา ลองทดแค่นี้ก่อน นะ ทดแค่นี้ก่อนนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสาม มันมีเป็นเลขกี่หลักคะนักเรียน เลขกี่หลักคะ อ่ะ เลขกี่หลัก เลข หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย สามหลักใช่ไหมคะ ตอนที่เราจะหา เอานำไปหารเราก็ต้องมาสามหลักเหมือนกันนะคะ สามหลักหนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน ถ้างั้นจะหาไม่ได้นะคะ มาดูกัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม คูณกับอะไร ได้ หกร้อยสี่สิบ นี่เราจะมาหาตรงนี้นะคะ ช่องนี้ก่อน เพราะว่าข้างหน้าหาไม่ได้แล้ว เรามาเริ่มที่สามหลักก่อนนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสาม คูณกับอะไรได้ หกร้อยสี่สิบ มีไหมคะ ไม่มีหกร้อยเลย มีเก้าร้อยกับสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็คือคูณกับหนึ่งนั่นเองได้ สี่ร้อย เก้าสิบสาม การหารคือการนำตัวเลขมาลบกัน ศูนย์ลบสาม ศูนย์ลบสามลบไม่ได้นะคะ ศูนย์ก็เลยไปยืมสี่ ได้มาหนึ่ง กลายเป็นสิบ สิบลบสามเหลือ เจ็ด สี่ตรงนี้เหลือสาม สามลบเก้าลบไม่ได้ไปยืมหก หกให้มาหกเหลือห้า กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าเหลือ เท่าไหร่คะ สี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ต่อมาชักอะไรลงมาคะ ชักเก้าลงมาค่ะ ชักเก้าลงมานะคะ ชักเก้าลงมา อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอนนี้สี่คูณอะไร อ่ะ มาสี่ เก้า สาม คูณสามสิ สาม สาม เป็นเก้า ก็สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สอง ทดสองนะ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ ได้พอดีเลยใช่ไหมคะ สี่ เก้า สาม สี่ เก้า สาม ตัวนี้คูณกับสาม ตรงนี้จะได้เท่ากับ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า ลบกันเหลือ ศูนย์ พอดีไม่มีเศษดังนั้นตอนตรวจสอบคำตอบก็นำ สิบสาม คูณกับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม จะได้เท่ากับ หกพันสี่ร้อยเก้า ดังนั้นคำตอบก็คือ สิบสาม คำตอบก็คือตัวข้างบนตรงนี้คือตอบนะคะ อ่ะ มาดูข้อสองนะคะ ใครตอบถูกแบบนี้ติ๊กถูก ใครตอบผิดนะคะ ให้นักเรียนแก้ แก้แล้วทำให้ถูกนะคะ แก้แล้วทำให้ถูก อ่ะ มาดูต่อมานะคะ ในข้อที่สอง ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย ตั้งใจทำนะคะ ไม่ยากเลย เก้าพันห้าสิบห้า หารอยู่กับตัวเลขมากอยู่ข้างในนะ เครื่องหมายหารนะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นเลขสามหลักใช่ไหมคะ เลขสามหลักครั้งแรกที่เราหา เราก็ต้องหาเลขสามหลัก ดังนั้น ไอ้สองตัวเลขตรงนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ามา หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณกับหนึ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่า ตั้งคูณนะคะ คูณกับสองได้หก สอง สิบสอง สอง สอง เป็นสี่สิบ เป็นห้า สอง หนึ่ง เป็นสอง สองร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณกับสาม ได้เท่าไหร่คะ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ทดหนึ่ง สาม สอง เป็นหก หก เป็นเจ็ด สาม หนึ่ง เป็นสาม นะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณสี่ เท่ากับหก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่ สองเป็นแปด เก้า สิบ ทดหนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นสี่ เป็นห้า อ่ะ มาดูกัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณอะไรได้เก้าร้อยห้า อ่ะ ยังไม่ถึงก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณกับห้า ได้หก ห้า สามสิบ ทดสาม ห้า สอง เป็นสิบ เป็นสิบสาม ทดหนึ่ง ห้า หนึ่ง เป็นห้า เป็นหก ต่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณหก เท่ากับ เท่าไหร่คะ หก หก สามสิบหก ใช่ไหมคะ หก คูณหก ได้สามสิบหก ทดสาม หก สอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า บวกตัวทดใช่ไหมคะ ใส่ห้าทดหนึ่ง หก หนึ่ง เป็นหก เป็นเจ็ด อ่ะ ต่อมาไม่ได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณกับเจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สิบสอง ทดสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ทดหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เป็นแปด ใช่ไหมคะ แปดร้อยแปดสิบสอง ไม่ได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณแปด เท่ากับ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด ทดสี่นะคะ แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทดสอง แปด หนึ่ง เป็นแปด เก้าสิบ อ่ะ มาดูกัน เขาถามว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณกับอะไรได้ เก้าศูนย์ห้า เก้าร้อยห้า ก็คือ คูณเจ็ด ใกล้เคียงสุดนะคะ ก็คือคูณเจ็ด ก็ใส่เจ็ดลงไป ได้ แปดร้อยแปดสิบสอง ตั้งลบกันนะคะ ห้าลบสอง เหลือสาม ศูนย์ลบแปดลบไม่ได้ ศูนย์ไปยืมเก้ามาหนึ่ง เก้าก็เลยเหลือแค่แปดนะคะ ก็กลายเป็นสิบ สิบลบแปดเหลือสอง หารไม่ได้นะ ชักตัวเลขลงมา พอนักเรียนชักตัวเลขลงมาตรงนี้ปุ๊บ ช่องนี้ก็คือช่องที่นักเรียนต้องหาคำตอบนะคะ อ่ะ ชักห้าลงมานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณอะไร ได้ สองร้อยสามสิบห้า ถ้านักเรียนเอาคูณสอง จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเกินนะคะ ดังนั้นก็จะได้แค่คูณหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณหนึ่ง ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตั้งลบกัน ห้าลบหก ลบไม่ได้ไปยืม สาม สามให้มากลายเป็นสิบห้านะคะ สิบห้าลบหก เหลือ เก้า ใช่ไหม ต่อมา สองลบสอง เหลือ ศูนย์ สองลบหนึ่ง เหลือ หนึ่ง อ่ะ จบ นี่คือเหลือเศษแล้วนะคะ ดังนั้นตรวจสอบคำตอบก็คือนำ เจ็ดสิบเอ็ด คำตอบนะคะ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ใส่วงเล็บให้เขา แล้วก็บวกกับเศษที่เหลือนะคะ ที่ไม่มีตัวหารได้นะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ แล้วนักเรียนก็บวกให้คุณครู ดังนั้นคำตอบคือ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ อ่า หกสิบสี่ สั่งไปแล้วนะคะ แต่จะมาเฉลยให้นะคะ หน้าที่ หกสิบสี่ อ่ะ มาตั้งเลย สามหมื่นเจ็ดร้อยสอง หารอยู่กับ ห้าร้อยสิบ นะคะ หารอยู่กับ ห้าร้อยสิบ นักเรียนตั้ง แม่สุคูณไว้เลย ห้าหนึ่งศูนย์ คูณหนึ่ง เท่ากับ ห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ห้าร้อยสิบ คูณสอง เท่ากับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งได้สอง ห้าคูณสองได้สิบ นะคะ ต่อมา ห้าหนึ่งศูนย์ คูณสาม สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณห้าได้สิบห้า นะคะ ห้าหนึ่งศูนย์ คูณสี่ เท่ากับ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณห้า ยี่สิบ นะคะ อ่ะ มาดูกัน ห้า ร้อยสิบ คูณห้า เท่ากับ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า นะคะ ห้าหนึ่งศูนย์ คูณหก ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณห้าเป็นสามสิบ นะคะ อ่ะ มาดูกัน ห้าร้อยสิบ มีเลขสามหลักใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะต้องใช้เลขสามหลักเหมือนกัน เลขตัวหน้าก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ มาหลักสุดท้าย คูณได้ไหมคะ ห้าร้อยสิบ คูณอะไรได้สามร้อยเจ็ด ไม่ได้ค่ะ ต้องขยับไปอีกหนึ่งหลัก โอเค ดังนั้นก็ใส่ศูนย์ข้างบนเพื่อขยับไปสี่หลัก ต่อมา ห้าหนึ่งศูนย์ คูณอะไรได้สามพันเจ็ดสิบ อ้อ ตัวนี้ไง ได้สามพันหกสิบ ใช่ไหมคะ ก็คือคูณหก สาม สามหมื่นหกสิบ นั่นเอง ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสิบ ชักสองลงมา ชักสองลงมา นะคะ พอชักสองลงมาปุ๊บ ห้าหนึ่งศูนย์ คูณกับอะไร ได้ หนึ่งร้อยสอง มีไหมคะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าคูณอย่างต่ำคูณหนึ่งก็ได้ห้าร้อยสิบ ดังนั้นก็ต้องเป็นห้า ร้อยสิบ คูณกับศูนย์ ก็จะได้เป็น เป็นศูนย์นะคะ เป็นศูนย์ลบกันก็จะเหลือเป็นหนึ่งศูนย์สอง เป็นเศษนั่นเอง ดังนั้นตรวจสอบคำตอบนำหกสิบ คูณกับห้าหนึ่งศูนย์ บวกกับเศษที่เหลือตรงนี้เขาเรียกว่าเศษนะคะ บวกกับหนึ่งศูนย์สองนะคะดังนั้นให้นักเรียนตั้งคูณกันให้เรียบร้อยบวกกันให้เรียบร้อยนะคะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ตอบก็คือ หกสิบนั่นเองถูกไหมคะถ้าถูกติ๊กถูก ถ้าไม่ถูกแก้นะคะแก้ให้ตัวเองถูกซะ ต่อมา ห้าแสนแปดหมื่น หารอยู่กับเจ็ดร้อยแปด ห้าแสนแปดหมื่น หารอยู่กับเจ็ดร้อยแปดนะคะ ห้าแสน แปดหมื่น ศูนย์สี่ตัวใช่ไหมคะหารอยู่กับ เจ็ด ร้อยแปดอ่ะมาดูกันนักเรียนก็ตั้งเอา กระดาษทดของตนเองขึ้นมานะคะเอากระดาษทดของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มาทดเลขกันมาทดเลขกันนะคะ อ่ะ เจ็ด ศูนย์แปดตัวเลขน้อยนะคะจะอยู่ข้างหน้าเสมอนะอย่าลืมนะคูณหนึ่งเท่ากับเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปดคูณสองเท่ากับแปดสองสิบหกใส่หกทดหนึ่ง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ ต่อมาเจ็ดศูนย์แปดคูณสามเท่ากับแปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะต่อมาเจ็ดศูนย์แปดคูณสี่เท่ากับ แปดสี่สามสองใส่สองทดสาม สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์บวกตัวทดอีกสามเป็นสาม เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดศูนย์แปดคูณห้านะคะแปดห้าสี่สิบ สี่ศูนย์ทดสี่ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกตัวทดอีกสี่เป็นสี่ เจ็ดห้าสามสิบห้า นะคะอ่ะ มาดูกันนะคะเจ็ดร้อยแปดนะคะเป็นเลขสามหลักใช่ไหมคะ เจ็ดร้อยแปดเป็นเลขสามหลักดังนั้นคูณตอนแรกก็คูณสามหลักอ้าวเจ็ดร้อยแปดมากกว่าห้าร้อยแปดสิบ ดังนั้นต้องขยับไปอีกหนึ่งหลักก็คือเป็น ห้าพันแปดร้อย ดังนั้นใน ห้าพันแปดร้อย เราก็ต้องคูณต่อเจ็ดศูนย์แปดคูณหก ได้ แปดห้าสี่สิบแปด หก สี่สิบแปด นะคะ เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองค่ะ ต่อมา เจ็ดศูนย์แปดคูณเจ็ดเท่ากับแปดห้าสี่สิบแปดหกสิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก นะคะเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดศูนย์แปดคูณ แปดเท่ากับแปดแปดหกสิบสี่ ทดหกนะ แปดห้าสี่สิบแปดหกสิบแปด แปดเจ็ด ห้าสิบหก นะคะ ต่อมา เจ็ดศูนย์แปดคูณเก้านะคะ เก้าห้าสี่ห้า เก้าหกห้าสี่ เก้าเจ็ดหกสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าห้าสี่ห้า เก้าหกห้าสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม อ่ะ มาดูกันพอได้แล้วนะคะ มาดูกัน เจ็ดศูนย์แปด คูณกับอะไรได้ ห้าพันแปดร้อย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ คูณกับแปด ได้เท่าไหร่ ห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ อ่า ลบกัน ลบไม่ได้นะคะ ไปยืมตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีให้ยืมอีก ก็เลยไปยืมแปด แปดก็เลยให้มาเหลือเจ็ด ให้มาตรงนี้เหลือสิบ แต่ตรงนี้ให้ ให้ฝั่งนี้ไปอีกนะคะ อีกหนึ่งกลายเป็นสิบ สิบลบสี่เหลือหก เก้าลบหกเหลือสาม เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งนะคะ ชักศูนย์ลงมาหนึ่งตัว ตอนนี้ชักศูนย์ลงมาหนึ่งตัวแล้วใช่ไหม เจ็ดศูนย์แปด คูณกับอะไรได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คูณกับหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าถ้าคูณกับสองมันจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย มันเกินนะคะ ก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อยแปด ลบกันค่ะ ศูนย์ลบแปดลบไม่ได้ ศูนย์ไปยืมหก หกให้มาหกเหลือห้า ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบแปดเหลือสอง ห้าลบศูนย์เหลือห้า สิบสามลบเจ็ดเหลือหกนะคะ ต่อมาชักศูนย์ลงมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ชักศูนย์ลงมาอีกหนึ่งตัวก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะ ชักศูนย์ลงมาอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เจ็ดศูนย์แปดคูณกับอะไรในช่องนี้นะคะ นะคะ คูณกับอะไรในช่องตรงนี้นะ นะคะ แล้วจะได้เท่ากับ หกพันห้าร้อยยี่สิบ ก็คือคูณเก้านั่นเอง คูณเก้าได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหม นี่ตัวนี้นะคะ ตั้งลบกัน ศูนย์ลบสอง ลบไม่ได้ ศูนย์ไปยืมสอง สองให้มาสองเหลือหนึ่ง ตรงนี้กลายเป็นสิบ สิบลบสองเหลือแปด นะคะ หนึ่งลบเจ็ดลบไม่ได้ หนึ่งไปยืมห้า ห้าให้มาหนึ่ง ห้าเหลือสี่ กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง เศษแล้วค่ะ หมดแล้ว ตรงนี้หมดแล้วนะคะ คำตอบคือ แปดร้อยสิบเก้า เศษ เศษเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตรวจสอบคำตอบก็คือ แปดร้อยสิบเก้า คูณกับ เจ็ดศูนย์แปด บวกกับเศษก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนตอบเองนะคะ ต่อมา อันนี้นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขหารได้นะ ซื้อข้าวเปลือกกับนมผงค่ะ ต่อมาในหน้าที่ หกสิบห้า นะคะ เป็นงานชิ้นใหม่ งานชิ้นนี้เขาบอกว่าแบบฝึกหัดที่ สาม จุดหนึ่งสาม นะคะ สามจุดหนึ่งสาม อ่ะ ค่อยๆทำไป ถ้านักเรียนรีบทำอ่ะ นักเรียนจะทำพลาด แล้วก็ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องแข่งกับเพื่อนว่า เฮ้ย ฉันเสร็จก่อนนะ ซึ่ง ซึ่งตัวเองเสร็จก่อนก็ใช่ว่าจะถูกนะคะ ผิดหมดก็มีนะ นะคะ ไม่ต้องรีบเร่งนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ตรงไหนไม่เข้าใจจริงๆ แชทมาถามนะคะ หรือคุณครูอยากให้นักเรียนฟังที่คุณครูพูดในคลิปก่อน รีกลับไปกลับมาฟังให้จนเข้าใจนะคะ แต่ถ้าคุณครูสอนในห้องคุณครูพูดครั้งเดียวก็จบใช่ไหม แต่เนี้ยมันมีคลิปใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ ถ้าอยู่ในกรณีแบบนี้นะคะ คุณครูแนะนำให้นักเรียนนะคะ ย้ายข้างนะคะ เหมือนกับการบวกกับการลบจำได้ไหม การบวกกับการลบถ้าเกิดว่ามีฝั่งเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งจะย้ายฝั่งหนึ่งไปใช่ไหมคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เป็นการย้ายข้างเพื่อที่จะหาตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวสี่เหลี่ยมนั่นเอง เราก็จะใช้การย้ายข้าง แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย ย้ายข้างกับเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เหมือนกับย้ายย้ายบวกไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลบใช่ไหมย้ายลบไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบวก แต่ถ้าเป็นคูณกับหารล่ะ มันก็สลับกันไงคะ ถ้าคูณอยู่ย้ายไปก็เป็นหาร ถ้าหารอยู่ย้ายกลับมาก็เป็นคูณนะคะ อย่างในกรณีนี้ข้อที่หนึ่ง ตัวไม่ทราบค่าคูณกับ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ง่ายๆเลยนักเรียนก็ตั้งโจทย์สี่เหลี่ยมเท่ากับฝั่งนี้คูณอยู่ใช่ไหมคะ ย้ายไปฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายหารกับ เจ็ดสิบเก้า นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน ในบรรทัดแรก ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ หนึ่ง สี่ สอง สอง หารอยู่กับอะไรคะ เจ็ดสิบเก้า นั่นเอง หารอยู่กับ เจ็ดสิบเก้า นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ตั้งหารเลย ฝั่งนี้แบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารอยู่กับ เจ็ดสิบเก้า นะคะ อ่ะ เอากระดาษทดขึ้นมาหรือยังคะ เอากระดาษทดขึ้นมาหรือยัง เจ็ดสิบเก้า คูณหนึ่งได้ เจ็ดสิบเก้า เป็นเลขสองหลักใช่ไหมคะ คูณตอนแรกก็ต้องคูณสองหลัก แต่ สิบสี่ น้อยกว่า เจ็ดสิบเก้า ก็ขยับไปเป็นสามหลัก ดังนั้นตัวข้างหน้าก็เป็นศูนย์ ศูนย์ อยู่แล้วใช่ไหมคะ เจ็ดสิบเก้า คูณอะไร ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่ะ ลองเอา เจ็ดสิบเก้า ต้องนักเรียนทดในกระดาษทดนะ เจ็ดสิบเก้า คูณกับสองสิ เก้า สอง สิบแปด เจ็ด สอง สิบสี่ เป็นสิบห้า เกินใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องคูณกับหนึ่ง เจ็ดสิบเก้า คูณหนึ่ง เป็น เจ็ดสิบเก้า นะคะ ลบกันเหลือ สอง ลบเก้า ลบไม่ได้ สอง ต้องไปยืมสี่มา สี่เหลือสาม สองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบเก้าเหลือเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหลือสามนะคะ สามลบเจ็ดลบไม่ได้ไปยืมหนึ่งมาหนึ่งก็ให้มากลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเจ็ดเหลือหกค่ะ ต่อมาชักสองลงมาตัวนี้นะคะ ชักสองลงมาเจ็ดสิบเก้าคูณอะไรได้หกร้อยสามสิบสอง เจ็ดสิบเก้าคูณอะไรได้หกร้อยสามสิบสอง คูณกับอะไรดีคะ คูณกับแปดดูไหมเนาะ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หก สาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง แปด ห้า สี่ สิบ แปด หก สิบแปด แปด เจ็ด ห้า สิบหก ห้า สิบหก บวกอีกเจ็ดเป็นห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก สิบ หก เอ็ด หก สอง หก สาม อ้าวพอดีเป๊ะเลยนะคะ แสดงว่าเจ็ดสิบเก้าคูณแปดก็เท่ากับหกร้อยสามสิบสองลบกันเหลือศูนย์ดังนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าคืออะไรคะ คือสิบแปดนั่นเอง นักเรียนก็ใส่เลยตัวที่ไม่ทราบค่า เท่ากับ สิบแปด จบไหม ตอบ สิบแปดนั่นเอง นะคะสิบแปดนั่นเองอ่ะอีกสักข้อไหม อีกสักข้อไหมเดี๋ยวจะปล่อยให้ทำเอง อีกสักข้อไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้ทำเองแล้วนะ อีกสักข้อเนาะเอออีกสักข้อ มา มาดูกันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะข้อนี้เอาข้อไหนดีคะสอง สาม สี่ เอาข้อไหนดี ข้อไหนคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมข้อนี้นักเรียนก็ย้ายตรงนี้เข้าไปหาร นะคะ กับสี่สิบแปดให้สี่เหลี่ยมมันทำเหมือนข้อหนึ่งเลยนะคะเอาข้อไหนคะ ข้อไหนเอ่ยอ่ะข้อสามเนาะถ้างั้นข้อสามคุณครูยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งข้อข้อสามเนี่ยนักเรียนต้องคูณตรงนี้ให้มันได้ค่าก่อน อ่ะเอามาคูณกันเลยในกระดาษทดนะ คูณกับ สี่สิบห้านะคะ หก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปด ห้าคูณเสร็จแล้วใส่ศูนย์ลงมา ต่อมาหกคูณสี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วลบทิ้งหก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง ห้า สี่ ยี่สิบทดอีกสองเป็นเท่าไหร่คะเป็นยี่สิบสอง บวกกันค่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นห้าเป็นสองพัน ห้ ร้อยยี่สิบ เท่ากับสี่เหลี่ยม คูณกับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ตอนนี้พอเราได้ค่าของตัวที่เราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะคะ คูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาหาตัวที่ไม่ทราบค่ากัน เราจะเกิดการย้ายข้างนะคะ ก็จะกลายเป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบ ฝั่งนี้คูณอยู่ย้ายไปอะไรคะ ย้ายไปหารกับ ยี่สิบสี่ ก็เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะ ตอนนี้นักเรียนมาทำกันเลย สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ หารอยู่กับ ยี่สิบสี่ คูณ อ่ะ ยี่สิบสี่ สองหลักก็มาสองหลัก ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่ง เป็น ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือ หนึ่ง ชัก สอง ลงมา ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้ สิบสอง ไม่มี ใส่ ศูนย์ เพื่อที่จะชัก ศูนย์ ลงมานะคะ อ่ะ ต่อมา ยี่สิบสี่ คูณอะไรแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบสี่ คูณ ห้า ไหม ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง ห้า สอง เป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอาพอดีเป๊ะเลย โอ้โห เก่งมาก หนึ่งร้อยห้า แสดงว่าหารกันได้ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า เท่ากับตัวที่ไม่ทราบค่าคือสี่เหลี่ยมนั่นเอง ตอบ หนึ่งศูนย์ห้า โอ้โห โคตรง่ายเลยนะคะ อ่ะ คุณครูให้นักเรียนทำข้อสองกับข้อสี่เองนะคะ ในหน้านี้ อ่ะ เปิดมาในหน้าถัดมานะคะ หน้านี้นะคะ ไม่ได้ให้ทำ ให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาเรียนในวันอังคาร วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่นะ